ก็สวัสดีครับผมอ่ามื้อนี้อยู่กับช่องกินเที่ยวครัวอีสานนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอ่า บ้าน ในราคาประหยัดครับผมราคาอ่าหนึ่งแสนบาท เนี่ยครับบ้านหลังนี้แหละครับ เดี๋ยวไปเบิ่งขนาดบ้านว่ามันกว้างมันอันนี้ส่ำใดเนาะ
เพิ่งเปิดเพลงอย่าเพิ่งเปิดเพลงครับ
จั่งใดโต๊ะ
สวัสดีครับเปิดแฟนยาครับเจ้าอยู่
โอเค
นี่ครับมาเบิ่งบ้านแสนบาทเนาะสำหรับหนึ่งครอบครัวเล็กๆก็ได้ที่เอ่อที่มาสร้างอยู่นี่เนาะมาเบิ่งข้างในว่าว่าเขาออกแบบจังไดต่างยังไม่แน่นี่เบิ่งภายนอกยังไงครับเนี่ย มีกองกรงเหล็กนั่นเลยครับนี่ เป็นหมู่เป็นบ้านของเพื่อนผมเองครับแสนหนึ่ง แสนสองอ่ะประมาณนี้
ประมาณแสนสอง
ครับห้องนี้สามารถต่อเติมได้เลยนี่นี่ครับนี่ห้องน้ำของบ้านข้างนอก มันอยู่ผู้เดียวเพิ่นเหรอครับใต้โสด ใต้บนโสดเลยมาเบิ่งข้างในครับ โอ้
นี่
กว้างกว้างขวางดีนะครับเนาะ
ขนาดก็ประมาณสี่คูณสี่
ครับ แมนซีก็ซีแล้วบ้านเราอีก นี่ยังกินมาวะ
ยังยัง
นี่น้ำกินเลย
กำลังเอามา
เดี๋ยวประมาณนี้เนาะข้างในเดี๋ยวไปเบิ้งไปเบิ้งรอบๆบริเวณบ้านอยู่เนาะ
นี่ครับประมาณสี่คูณสี่
ถือว่าถือที่ใดแสนหนึ่ง
อืม
ผู้ใหญ่อยากต่อเติมข้างนอกอีกมันเป็นบ้านสวนครับผม โอ้เย็นสบายดี ไปเบื้องหลังอยู่ปะ
บรรยากาศรอบๆครับผม
เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากมาอยู่ตรงนี้ล่ะ
แม่นบ่ อยู่คนเดียวครับก็ขอ
บรรยากาศ รอบๆนี่ก็เป็นทงหน้ามาเลยเลยครับเนี่ยเป็นบ้านสวนทงหน้ามาเลย
เออ บรรยากาศดีเนาะ
ต่อแทงน้ำไปเรียบร้อยตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำอะไรยังน้ำบาดาลเนาะ
อืม แม่นบาดาล
มาดูดขึ้นแล้วก็มีเครื่องมีเครื่องมา
นี่บ่อพัก
ต่อเขาเป็นประปาครับผม โอ้บรรยากาศดีแห้งครับ ข้างนอกนี่มันเป็นอะไรเป็นสันไทยแม่นบ่
แม่นเป็นสันไทย
โค้งเหล็กสันไทยนะครับ
อืม สีนี่ก็ทาเองนะครับนี่สี
ดีมันท่าเองเลยบ่
แม่นทาเองเฮ็ดเองผู้เดียวเลย
บ่โอ้สะท้อนประหยัดงบเนาะท่าเองได้ครับท่าง่ายๆเพราะท่ายากครับ
แม่น อ่าตัวนี้ครับนี่เป็นต้นทุเรียนครับผมอ่าศรีสะเกษมันต้องมีทุเรียนครับผม
เป็นโอ้ ต้นบัวหอดทุเรียนไปเลยว่ะ
แม่นแต่มันใหญ่ขึ้นมาสิทุบเรือนถิ้มเดะบัดนี้
ทุเรียนใช่ก็ต้องทุเรียนดิ
<laughs>
สวัสดีครับถ้าอยากรู้ก็ คอยคอมเมนต์ไว้ด้วยครับเนาะ
อา
ว่าเผื่อเดี๋ยวผมถามหมู่ผมหน่อยว่า ใส่งบประมาณอหย่างแน่เพิ่มเติมอย่างแน่เนาะประมาณเหมือนอีประมาณจักบาท รวมรวมตัวบ้านเพิ่นว่าแสนสองประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งกว้างๆนะครับ
เดี๋ยวเบิ้งกว้างๆเลยครับบริเวณบ้านกว้าง
นี่ครับบ้านขนาดสี่คูณสี่นะครับผม สำหรับคนที่งบหน่อยนะครับ อยู่ผู้เดียวชายโสดแล้วบ้านคนโสดโอ้ยน่ารักครับ เนี่ยครับ ขนาดบ้าน และมื้อนี้ก็ เป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่ครับผม ก็เลย อยากให้พี่น้องได้เห็นว่าเออคนที่แบบงบยังน้อยนะครับ อยากมีที่พักแบบ บรรยากาศบ้านสวนบ้านสวนแหน่ก็ประมาณนี้เลยครับผมดีมากเลยครับเนี่ย ร่มรื่นดีครับผม นี่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับอ่า เพื่อเป็นแนวทางให้ คนที่ยัง คนที่อยากมีบ้านน้อยๆอยู่อยู่บ้านสวนนี่ครับ บรรยากาศสบายๆก็ประมาณนี้ครับ ราคาแสน บ่เกินแสนสองครับผม เนี่ยครับ เอาล่ะพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องเด้อคลิปนี้ จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนำครับในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ